วันนี้ในกองละครสั้นสอนใจของพวกเราเป็นวันเกิดของคุณโอฬาร คุณโอฬารเกิดวันนี้ถามเรื่องอายุเขาก็ไม่บอก
อันนี้พี่โอเจ้าของเจ้าของวันเกิดในวันนี้
ครบเท่าไหร่นะครบเท่าไหร่นะปีเนี้ย
ปีนี้เขาเท่าไหร่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ก็ยังยืนยันว่าเป็นยี่สิบสี่อยู่นะ
ถามคุณโอฬารว่าวันเกิดทำไมไม่ลางานไปพักผ่อน คุณโอฬารให้เหตุผลพวกเราด้วยเหตุผลที่ว่าถ้าลาแล้วจะเอาอะไรแหลก วันนี้พวกเราก็เลยต้องมารวมตัวกันถ่ายละครสอนใจ เจ้าของวันเกิดวันนี้หน้าตาสดใส มารับบทคนชั่วบ้างคนดีบ้างคนเลวบ้างสลับกันไป แม้จะอายุเยอะแล้ว แต่คุณโอก็สามารถจำบทได้ ไม่เชื่อไปดูบรรยากาศกันเถิด
แม่หนูก็คือ
อายุเท่าไหร่
ปีนี้ห้าสิบ
แล้วปีเท่าไหร่
ยี่สิบสี่
สี่สิบหก
ห่างจากแม่แนนแค่สี่ปี
วันนี้ในกองละครของเรามีเลี้ยงขนมจีนด้วย จริงๆแล้วไม่ได้เลี้ยงหรอก จะเอามาเข้าฉากแต่พวกเราก็หลอกพี่โอว่าขนมจีนเหล่านี้ พวกเรานำมาเลี้ยงวันเกิดพี่โอ ถามว่าพี่โอรู้ทันพวกเราหรือไม่ ตอบแบบไม่คิดเลยว่ารู้ทันตลอด มีคนมาร่วมถ่ายละคร เราก็ติ้งต่างว่าทุกคนมาร่วมฉลองวันเกิด ถามว่าพวกเขาเหล่านั้นมาฉลองวันเกิดพี่โอหรือไม่คำตอบคือไม่ใช่เลย แต่ด้วยความที่ทุกคนเป็นนักแสดงพอรู้ว่าเป็นวันเกิด ทุกคนก็พร้อมใจกันยิ้มให้แบบแห้งๆ ทุกคนอาจจะงงว่าวันนี้วันเกิดพี่โอเหรอ ก็เลยเล่นตามน้ำกันไป บางคนก็อวยพรดีๆ บางคนก็อวยพรจนหน้าหมันไส้ ทั้งน้องพี่วัยรุ่นคนสูงวัยจะอวยพรว่าอย่างไรไปลองฟัง
ขอให้เฮงเฮงรวยรวยอย่าเจ็บอย่าจนนะลูกนะ
สาธุ
ขอให้มีความสุขมากๆอยู่กับกองของเราช่องของเราไปนานๆนะคะ
ขอให้เลิกปลอม แล้วก็ขอให้รวยเออ
ขอให้พี่โอสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยงานเข้าเยอะๆ แล้วขอให้เพจของเราปัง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 
พูดถึงในเรื่องของการทำงานและชีวิตของพี่โอนี่เขาเป็นคนเก่งรอบด้านเลยนะเป็นนักแสดงก็เก่ง เป็นผู้กำกับก็เก่ง ทำงานอีเวนต์ก็เก่ง จัดงานคอนเสิร์ตก็เก่ง เป็นคนเขียนบทก็เก่ง ร้องเพลงก็เก่ง เป็นครูสอนการแสดงก็เก่ง เป็นพิธีกรก็ยิ่งเก่ง เป็นคนนำสวดมนต์ก็เก่ง ดูแลพ่อแม่ก็เก่ง มีน้ำใจกับคนรอบข้างก็เก่งเก่ง กินเก่งพูดเก่งเดินเก่งวิ่งเก่งนอนเก่งเก่งเก่ง แต่สิ่งหนึ่งที่พี่โอตีอกชกหัวตัวเองมาโดยตลอดนั่นก็คือ ยังหาแฟนไม่เก่ง ปีนี้อายุเยอะแล้วก็อยากจะมีคู่ชีวิตเป็นของตัวเองเสียที ไปงานแต่งเพื่อนๆ เป็นนายพิธีมาก็หลายงาน อยากจะมีงานเป็นของตัวเองบ้าง พี่โอเปิดรับนะ ไม่เน้นหน้าตา เน้นเข้ากันได้ก็พอ
กินเล่นจนจะหมดแล้วเนี่ย ต้องเติมไหมล่ะ
หมายถึงเติมขนมจีนเหรอ
เติมหน้าเนี่ย <laughs> หน้าเยอะหมดแล้ว
วันนี้ท่าทางพี่โอจะเหนื่อยล้า แม้ว่าจะเป็นวันเกิดของเขาก็ยังต้องสู้เพื่องานที่เขารัก ยังไงพวกเราก็ขอให้พี่โอสุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน นั่งได้เดินได้นอนได้กินได้อย่างมีความสุข คิดสิ่งใดก็สมปรารถนามีเงินมีทองมากมาย อยากได้แฟนก็ปรากฏกาย อยากได้ใครก็ซื้อเอา อุ๊ย อันนี้แซวเล่น ยังไงก็ขอให้ชีวิตมีแต่เรื่องดีๆ อยู่เป็นร่มโพร่มไทรของน้องๆ เป็นต้นแบบของพลังบวกทุกคนสืบไป สาโท